กราบสวัสดีคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Follow me
แม่จัดให้ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ก็คือเรามีภารกิจค่ะทุกคน
ว้าวคืออะไรคุณแม่
นั่นก็คือการที่เราจะต้องไปดูแลองุ่นเราถูกไหมที่ไหนคะ
ใช่ สวนเด็กน้อยเอ็น
Family นะคะทุกคนนะคะ ก็คือเราก็มีภารกิจการเป็นเกษตรกรนะคะ รุ่นใหม่ไฟแรงเวอร์นะคะทุกคน
ใช่เนี่ย
ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือเมื่อปีที่แล้วย้อนไปปีที่แล้วนะ เราก็เริ่มนะคะเพิ่งเริ่มปลูกองุ่นทุกคนอย่างมือใหม่สดๆร้อนๆนะคะ
มือใหม่มาก
มากๆนะคะ ก็คือไม่เคยปลูกเลยถูกไหมน้องมินตาแต่อยู่แบบเราก็แบบอ่ะอยากลองปลูกถูกไหม
ไม่ได้ professional ใช่ ใช่ก็คือไม่เคยปลูกมาก่อนเลยนะทุกคน
ใช่ใช่ก็ไม่เคยนะคะ แล้วก็ลองปลูกแล้วก็พอก็จับพลัดจับผลูทำนะคะ จนในท้ายที่สุดนะคะ ปลายปีที่แล้วนะคะ เราก็ได้กินองุ่นแล้วเย้
เย้ ดีใจ
นะคะ
เอฟเฟกต์ดีใจ
ดีใจมากนะคะ ซึ่งดีใจมากๆนะทุกคนนั่นแหละเชื่อว่าหลายคนก็คงเห็นภาพใน Facebook ของคุณแม่แล้ว
อร่อยอร่อย
ใช่น้องมินตาอ่ะขอสัมภาษณ์ก่อนดีกว่า การกินองุ่นเป็นไงบ้างที่เราปลูกเองรู้สึกไงบ้างคะตอนแรกที่กินไป
หวาน ก่อนนะทุกคนแล้วก็เปรี้ยวมีความเปรี้ยว
เปรี้ยวมีหวานอมเปรี้ยวถูกไหม
ใช
นะคะ
่
ก็คือแม่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็หลังจากที่ผลผลิตออกใช่ไหมคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะคะ ที่เราปลูกองุ่นนะคะ ก็อยู่ใน process ของการดูแลให้มันกลับมามีผลผลิตอีกครั้งหนึ่ง
ขอองุ่นนะต้นไม้
ใช่ ใช่ นะคะ ซึ่งองุ่นที่ปลูกนะคะ ที่สวนแดงน้อยแฟมิลี่เนี่ยเราปลูกพันธุ์ Beauty Seedless นะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ปลูกในแบบในไทยได้นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ปลูกในกรุงเทพได้นะคะ ก็ถือว่า ก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเราก็มีการศึกษาหาข้อมูลก่อน
ขอความรู้
ใช่แหละแล้วเราก็มาลองปลูกแล้วก็ลองศึกษาด้วยตัวเองนะคะทุกคนนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทำเป็นคลิปเป็น episode การดูแลองุ่นนะคะ ทุกคน ก็เรียนรู้ไปด้วยกันกับเรานะคะ ก็ถ้าเกิดคุณแม่มี trick อะไรดีๆ ก็จะแบ่งปันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้นะคะคุณแม่มีภารกิจอะไรหลังจากที่องุ่นเนี่ยออกผลมาเรียบร้อยและเราก็ปล่อยให้ใบยาวแล้ววันนี้ไปดูกันนะคะว่าภารกิจครั้งแรกของเราเป็นอะไรนะคะ หลังจากที่เราได้กินผลผลิตแล้วไปดูกันเลยจ้า
ไป
ไปดูเลย กำลังจะไปที่ต้นองุ่นนั่นเองนะคะทุกคน ของนี่เราถึงโรงเรือนองุ่นแล้วนะคะ ก็วันนี้ภารกิจวันนี้ก็คือการตัดเล็มใบนะคะ เพราะว่าใบเยอะแล้วก็แมลงเยอะด้วย เชื้อราเยอะด้วย ไปดูกันดีกว่า ใบพวกนี้เราก็ตัดทิ้งนะทุกคนเนี่ยดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวเราต้องฉีดยาให้มันด้วยนะ ดูสิ เนี่ย โอ้ลมแรงมากทุกคน เดี๋ยวนะ เราขอตัดกันนะคะทุกคนนี่นะ โอเคขอไปตัดติ่งกันนะ คือวันนี้นะคะก็เป็นการที่เราเนี่ยได้มีการที่แบบโหใบมันยาวมากเลยถูกไหมน้องมินตา
ยาวเวอร์ที่สุดในโลก
ใช่ก็คือเหมือนแบบใบ ในโดมเนี่ยยาวมากและที่สำคัญก็คือมันก็เป็นโรคนะคะก็คือตอนเนี้ยคือเอาง่ายนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการปลูกองุ่นไปนะคะแล้วก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะเราก็มีการปล่อยนะคะหลังจากนั้นก็คือปล่อยให้มันเติบโตก็คือมีการตัดตอนกิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันเติบโตนะคะแล้วพอเติบโตเสร็จเนี่ยมันก็เกิดปัญหาก็คือในเรื่องของการเชื้อรานะคะเชื้อราที่ใบนะคะเพราะเราหลังจากที่เกิดเชื้อราที่ใบเนี่ยทางเราก็มีการตัดแต่งเล็มกิ่งมานะคะทุกคนก็คือตัด
ให้มันสดใจงาม
ใช่ก็คือให้ปัญหาในโรคนั้นหายไปนะคะแต่ว่าพอเราตัดไปตัดมาเนี่ยปัญหานั้นก็ยังอยู่ถูกไหมน้องมินตาเชื้อโรคมันก็ยังคงอยู่นะคะคุณแม่นะคะวันนี้ก็เลยตัดสินใจนะคะปฏิวัติค่ะทุกคนคือแรกๆนะคุณแม่ก็ขอตัดเล็มกิ่งก่อนนะคะแต่ว่าพอมีการปรึกษากันนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะปฏิวัติคือโค่นทิ้งหมดเลย
ถูกต้อง
ถูกไหม
ฮะบอกเลยเหรอ
คือตัดหมดเลยตัดกิ่งออกนะคะแต่ว่าการที่เราโค่นทิ้งเนี่ยคือเราก็นับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนนับขั้วทุกคนก่อนนะคือคุณแม่อาจจะแบบไม่ได้ใช้ศัพท์ ของเกษตรกรแท้จริงนะคะเพราะว่าเหมือนเราก็มือใหม่จริงๆนะคะแต่ว่าคุณแม่
ตัดหมดเลยเหรอ
ใช่ก็คือโค่นนะคะแล้วก็นับตามมันนะคะว่าตัดเท่าไหร่นะคะก็เลยตัดสินใจตัดทั้งโดมเลยนะคะ
โอ้
ตัดทั้ง3ต้นทั้งหมดนะคะเพื่อให้มันเติบโตมาใหม่นะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะก็คือ
โหดเหี้ยมมาก
ไม่ได้โหดเหี้ยมก็คือเป็นการเลี้ยงดูมันใหม่นะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะก็ตัดแต่งกิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เรียบร้อยพอตัดแต่งก็นั่นแหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะคือก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกกันนะคะคือวันนี้คุณแม่ขอแบบมีการตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าการตัดแต่งกิ่งนะคะเพื่อจะได้กำจัดปัญหานี้ออกไปเพราะว่าเราสังเกตว่าเชื้อราเนี่ยพอเราตัดใบเนี่ย พอเราตัดใบอันนึงออกใบเขียวและแตกใหม่และใบเขียวแตกใหม่แต่พอด้วยความที่ใบเดิมอ่ะมันยังมีโรคอยู่อ่ะมันก็เลยทำให้มันแพร่ไปที่ใบใหม่ด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ ใบใหม่
ใช่มันก็เลยรักษาไม่ขาดแล้วก็นอกจากนี้เราก็ลองใส่ยาอะไรเงี้ยค่ะไปแล้วแล้วก็นับวันอะไรเงี้ยแล้วค่ะตามที่การใส่ยาขององุ่นเนี่ยแต่ปัญหานี้ก็ยังแก้ไม่ขาดนะคะเราก็เลยตัดสินใจนะคะลองทำดู
ยังแก้ไม่ได้นะ
ใช่มันยังแก้ไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจลองทำใหม่ก็คือเอาวิธีใหม่เลยแล้วก็ดูข้อมูลก็คือตัดแต่งเคลียร์หมดเลยค่ะทุกคนนะคะก็เลยเป็น แบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน
เป็นปัญหาที่ทางออกเดียวนะเนี่ย
ใช่นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะจ๊ะ
A few moments later.
โอ้ยนี่นะคะเป็น กิ่งต่างๆขององุ่นนะคะ ที่เราตัดมา นี่มันก็จะลงประมาณนี้เลยทุกคน ให้เสร็จแล้วฮิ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 อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะรดน้ำหน่อยนะคะ รดน้ำให้มันก่อน มันจะน้อยใจเราที่เราไม่ดูแลมัน นิดนึงนิดนึง เติบโตนะจ๊ะต้นองุ่นของฉัน เติบโตเติบโตนะ แข็งแรงแข็งแรง โอเค เรียบร้อยตอนที่หนึ่ง ตอนที่สองค่ะทุกคน แข็งแรงแข็งแรงนะ ออกลูกไวๆ ออกลูกหวานๆด้วย นะจ๊ะเติบโตเติบโต มา ลูกน้ำมันหน่อย คือถามว่ามันชอบน้ำไหมองุ่นก็ชอบนะ ชอบอะไรเย็นๆแต่ไม่ชอบแมลง ถ้ามีแมลงเมื่อไหร่ก็ งานก็จะเข้า ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเสร็จจากการดูแลต้นองุ่นของเราเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
A few moments later.
โอเคทุกคนนี่คือภารกิจเฮ้ย
เฮ้ยภารกิจ
เฮ้ย
ถูกแล้วนะคะของการปลูกองุ่นนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่า
อ๋อ
หลังจากนี้ต้นองุ่นของพวกเราใช่จะเป็นยังไง
มันจะเป็นไง
จะอยู่หรือไม่อยู่ จะทำได้ไหม
จะทำได้หรือเปล่าแต่ก็จะ
นะคะเรามาลุ้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนเราก็ตั้งใจมากๆนะคะในการปลูกองุ่นครั้งนี้นะคะก็เดี๋ยวมาติดตาม
ใช่ไหม
episode ถัดไปดีกว่านะคะว่าเราจะเป็นแบบไหน ใครนะคะก็อยากลองปลูกก็ลองปลูกเลยค่ะรับรองว่าไม่ยากถ้าเราดูแลและใส่ใจผลผลิตนะคะต้นไม้นะคะก็เหมือนความรักนะคะถ้าเราใส่ใจดูแลกันและกันนะคะต้นไม้นั้นก็จะอยู่ยืนยาวกับเราไปนานแสนนานค่ะคุณผู้ชม
ว้า ว เพราะมันมีชีวิตนะทุกคน
ใช่ต้นไม้ก็มีชีวิตความรักไม่ชีวิตไหม
ไม่มีชีวิต
แต่ว่ารักนะจุ๊บๆโอเคนะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามเราใน episode ถัดไปในการปลูกองุ่นได้นะคะรับรองว่าการปลูกองุ่นครั้งนี้คุณผู้ชมจะได้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากเราสองคนอย่างแน่นอนนะคะแชร์จากประสบการณ์
ถูกต้อง
จริงๆเลยนะคะทุกคนใครนะคะคิดว่าเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะอะไรที่คุณแม่ตอบได้เนี่ยคุณแม่ก็จะตอบให้ไปนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราสำคัญมากกว่านั้นคืออย่าลืมกด
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเธออย่างงงงงงจู
ให้เราด้วยนะคะทุกคน และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปหาข้อมูลความรู้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน
เช่นเดือน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะทุกคน
บ๊ายบาย happy happy นะ
Happy Ending.